กับ 10 จุดเด่นบนลายมือ ซึ่งลายมือนี้เป็นลายมือที่มีความแปลกนะคะ แล้วก็มีเส้นดีๆ หลายเส้นที่ สามารถนำมานำเสนอเป็นตัวอย่างนะคะ ให้กับคนที่ชื่นชอบการดูดวงด้วยลายมือได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะวิเคราะห์ ลายมือนี้ทั้งส่งผลทางด้านการเงิน การงาน ความรักนะคะ แล้วก็วาสนาในชีวิตในด้านต่างๆ ใครที่กำลังมองหาความรู้เรื่องลายมือฟังคลิปนี้แล้วก็จะได้สาระและก็แรงบันดาลใจอย่างแน่นอนค่ะ จุดแรกเลยนะคะ เรามาดูกันที่เส้นชีวิต เส้นชีวิตคือเส้นนี้ค่ะ เส้นชีวิตในลายมือนี้จะเป็นเส้นที่มีความสั้นนะคะ เส้นไม่ได้ยาวจนถึงสุดส้นมือแบบนี้ แต่เส้นเนี่ยสั้น กางออกแล้วมาชนกับเส้นวาสนานะคะ ลักษณะเส้นชีวิตลักษณะแบบนี้จะหมายถึงเส้นชีวิตที่จะต้องต่อสู้ ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง และเป็นเส้นชีวิตที่ ท้าทายความสามารถของเจ้าของมือมากนะคะ เพราะเริ่มต้นเนี่ยจะเริ่มต้นด้วยความขรุขระในจุดนี้ค่ะ จะมีเป็นเกาะเป็นโซ่นะคะ เยอะทีเดียวเลยอยู่บริเวณ จุดเริ่มต้นตั้งแต่เกิดมาจนถึงช่วงอายุ 20 ปีนะคะ ดังนั้นใครที่มีเส้นชีวิตแบบนี้ในจุดเริ่มต้นของเส้นอ่ะมันไม่ค่อยราบรื่น มันไม่คมเหมือนจุดนี้ ตรงนี้เส้นคมชัดสวยนะคะ ก็จะ เริ่มต้นชีวิตมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากหรือชีวิตในช่วงวัยเด็กไม่ค่อยที่จะราบรื่น อาจจะเป็นเด็กขี้โรคเด็กเลี้ยงยากมีปัญหาทางด้านสุขภาพหรือการเลี้ยงดูชีวิต ตกระกำลำบากนะคะในช่วงวัยเด็ก แต่พอเข้าสู่ วัยผู้ใหญ่นะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่อายุ 20 เป็นต้นมาชีวิตเริ่มดีขึ้น แล้วตรงนี้กลายเป็นสามเหลี่ยมด้วย นั่นหมายความว่าตั้งแต่อายุ 20 มาจนถึงอายุ 45 เนี่ยดวงมีเกณฑ์ที่จะเจอความเจริญรุ่งเรือง มีโอกาสที่จะ ทำงานที่ได้เงินดี หรือเป็นนักลงทุนนะคะ ลงทุนระยะยาว หรือเริ่มก่อร่างสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพราะสามเหลี่ยมที่เกาะอยู่เส้นชีวิตนั่นหมายถึง โชคลาภเงินทอง อสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดิน หลักทรัพย์ หรือแม้แต่มรดก หรือการที่จะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัว มีหลักมีฐาน มีความเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือข้อดีของการมีสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมอยู่บนเส้นชีวิต แล้วการที่เส้นชีวิตกางออกมาชนกับเส้นวาสนาแบบนี้ ก็หมายถึง ชีวิตที่จะต้องไปได้ดิบได้ดีในต่างถิ่นต่างแดนต้องละหกละเหเล่ร่อนไปอยู่ในต่างถิ่นต่างจังหวัดนะคะหรือต่างประเทศไปเลย แล้วพึ่งพาตัวเองยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง และการที่เส้นชีวิตเนี่ยสวยก็หมายถึงสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ มีพลังชีวิตสูงไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ยิ่งแก่ตัวก็จะยิ่งแข็งแรงแล้วก็มีเกียรติสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะได้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูจุดสังเกตจุดที่2ก็คือเส้นสมองค่ะ เส้นสมองสวยนะคะ จุดเริ่มต้นเส้นสมอง อยู่บนเนินพฤหัส ซึ่งเป็นเนินแห่ง ความรู้ทักษะวิชาการ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุนส่งเสริม การมีความรอบรู้นะคะ เส้นสมองที่มีจุดเริ่มต้นอยู่บนเนินพฤหัสคือเส้นสมองของคนที่มีความทะเยอทะยานค่ะ มีเหตุมีผลคิดอย่างเป็นระบบนะคะใฝ่รู้ใฝ่เรียนเป็นนักคิดนักวิเคราะห์ จัดการเรื่องยากๆได้เก่ง เป็นคนที่เหมาะสมกับการทำงานด้านการวางแผน การบริหารนะคะ และการที่เส้นสมองเนี่ยยาวมาจนถึงเนินอังคารสูง เส้นสมองยาวมากสวยมากคมมากนะคะเป็นคนที่ฉลาด หัวดีความจำดีสติปัญญาดี นั่นคือลักษณะของเส้นสมองของคนที่เฉลียวฉลาด ซึ่งจะ คิดวางแผนนะคะ แล้วก็มีความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ในเรื่องของการดำเนินชีวิต ในเรื่องของการวางแผน ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ หรือการเป็นคนที่มีภูมิความรู้ดีนะคะ หัวดีเฉลียวฉลาด ความจำดี ก็จะส่งผลทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จได้นะคะ จุดสังเกตที่ 3 ก็คือเส้นใจค่ะ เส้นใจในมือนี้ ยาวมาจนถึงจุดนี้นะคะ เส้นใจที่ชัดเจน แล้วก็ ไม่อยู่สูงจนเกินไปไม่ได้ลอยอยู่จน บนนี้นะคะซึ่งอยู่ในจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่มีความรักแบบมั่นคงจริงใจไม่หวือหวาค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเวอร์วังนะคะเอาตัวเองเป็นสำคัญเอาตัวเองเป็นใหญ่ self-center สักเท่าไหร่เป็นคนมีเหตุมีผลจริงจังจริงใจไม่เล่นๆกับเรื่องของความรักนะคะก็ถือได้ว่าเป็นลักษณะเส้นใจที่ดีก็มีโอกาสที่จะพบกับความสุขสมหวังในชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวได้นะคะ และการที่มีเส้นใจแตกเป็นหางศรในจุดนี้ในจุดเริ่มต้นก็ถือได้ว่าเป็นคนที่จะทำอะไรก็จะมีการวางแผนแบบเป็นขั้นเป็นตอนค่ะ ทีนี้เรามาดูเส้นวาสนากันบ้างเส้นวาสนา มีด้วยกัน หลายเส้นนะคะแล้วก็ เส้นที่ขึ้นมาจากกลาง ตรงบริเวณที่ราบอังคารหรือกลางฝ่ามือตรงรอยบุ๋มของกลางฝ่ามือตรงเนี้ยนะคะสำหรับเส้นวาสนาที่ขึ้นตรงเนี้ยบ่งบอกว่า เป็นคนที่ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองชีวิตไม่ได้มาง่ายๆ แต่จะสำเร็จจากการสู้และความพยายามนะคะใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้เส้นวาสนาที่มาจากที่ราบอังคารหรือมาจากตรงบุ๋มกลางฝ่ามือนะคะมักจะเป็นคนเก่งที่ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถความเพียรพยายามความอึดความอดทนของตัวเองนะคะและอีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้นวาสนาที่มาจากเส้นใจแล้วก็ แยกออกมาเป็น V Victory นะคะเส้นวาสนาที่มาจากเส้นใจนั่นหมายถึง ความสำเร็จที่ได้มาจาก ความมุ่งมั่นตั้งใจความสำเร็จที่ได้มาจากคนที่ใกล้ชิดผูกพันคนในครอบครัวหรือว่ามาจากความสัมพันธ์คู่ครองคนรักนะคะที่จะ ทำงานร่วมกันหรือสร้างความมั่นคงร่วมกันกับคนรักหรือคนในครอบครัวจนประสบความสำเร็จมีหลักมีฐานมีความมั่นคงได้นะคะแต่ในจุดนี้จะเห็นได้ว่ามีเกาะเล็กๆนะคะอยู่บนเนินเสาใต้นิ้วกลางแล้วก็เป็นเส้นที่แยกออกมาจากเส้นวาสนาเป็นลักษณะเป็นเกาะเล็กๆในจุดนี้ เป็นจุดสังเกตที่ต้องระมัดระวังค่ะไม่ว่าเกาะจะอยู่ตรงไหนของมือหรือเนินไหนของมือหรือบนเส้นไหนของมือเกาะหมายถึงอุปสรรคค่ะและเกาะอยู่บริเวณ เนินเสานะคะบ่งบอกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการงานการงานจะพบกับอุปสรรคความยากลำบากนะคะและเนินเสาก็หมายถึงหลักฐานด้วยค่ะแน่นอนว่า มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องของหลักฐานที่ดินนะคะหรือมรดกหรือหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นในดวงนี้ก็ต้องระมัดระวังว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเอกสาร หลักฐานเกี่ยวกับมรดก เกี่ยวกับที่ดินหรือการงานที่พบกับอุปสรรคด้วย แต่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าเส้นวาสนาที่เป็น V Victory V Victory หมายถึงชัยชนะนะคะ นั่นก็คือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจากหน้าที่การงานจนสามารถสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคง สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตัวเองได้ และการที่มีเส้นวาสนาอยู่หลายเส้น นั่นหมายความว่า มีความสามารถหลายอย่างหาเงินได้หลายทางนะคะ จุดสังเกตข้อต่อไปนะคะ เราดำเนินมาถึงจุดเด่นข้อที่ 5 ก็คือเนินพุธค่ะ เนินพุธก็คือบริเวณใต้นิ้วก้อยนะคะ เนินพุธจะเห็นได้ว่ามีเส้นพุธอยู่หลายเส้น แล้วก็ใต้เนินพุธตรงนี้ก็จะมีเส้นพุธกระจัดกระจายอยู่ เส้นพุธมาจากเส้นวาสนาด้วยนะคะ ลักษณะแบบนี้บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่ มีชื่อเสียง นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักใช้คำพูด พูดจาดีสื่อสารเก่ง ไม่ว่าจะสื่อสารในเรื่องของการเขียนการพูด มีวาทศิลป์นะคะทำให้คนเชื่อถือและประทับใจ ถ้าทำงานด้านการใช้คำพูดหรือการสอนนะคะ ก็จะยิ่งเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ และยังมีหัวธุรกิจหัวการค้าด้วยนะคะ เส้นพุธบ่งบอกถึง การเป็นคนที่มีดวงค้าขายได้ สามารถที่จะทำธุรกิจค้าขายแล้วมีโอกาสร่ำรวยประสบความสำเร็จ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็พุ่งมาลักษณะแบบนี้ก็เป็นเส้นพุธเหมือนกัน ดังนั้นในมือนี้เนี่ยมีเส้นวาสนา2เส้นแล้วก็มีเส้นพุธนะคะ กระจัดกระจายอยู่ ใต้ เส้นใจ แล้วบริเวณเนินพุธก็ยังมีเส้นพุธที่สวยงาม บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนฉลาดในการหาเงินหาทอง พูดเป็นเงินเป็นทอง เจรจาติดต่อค้าขายเก่ง มีหัวธุรกิจหัวการค้า สามารถที่จะหาเงินได้หลายทางนะคะทำทั้งงานประจำงานที่ใช้วิชาชีพ ได้ด้วย และทำธุรกิจเสริมหรือลงทุนหรือค้าขายได้ด้วยนะคะ หรือจะเป็นนักเจรจาติดต่อเป็นตัวแทนเป็นนายหน้าค้าขายนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้เงินจากการเป็นนายหน้า การเป็นผู้ที่จะเป็นตัวกลางในการขายของหรือสื่อสารแล้วได้เงินได้ทอง เป็นตัวแทนเป็นนายหน้านะคะ ได้ดี ต่อไปเส้นอาทิตย์ค่ะ เส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์คือเส้นนี้ค่ะ เส้นอาทิตย์สวยมาก ยาวชัดสวยแล้วเป็น V Victory นะคะ อยู่บนเนินอาทิตย์ เส้นอาทิตย์ที่สวยแบบนี้บ่งบอกว่าเจ้าชะตาเป็นคนที่จะได้รับการยอมรับนะคะ จากเกียรติยศ จากชื่อเสียง จากผลงาน ไม่ว่าจะทำงานสื่อสารก็จะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักโด่งดัง ไม่ว่าจะทำงานทางด้านศิลปะด้านใดก็ตามนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีคนรู้จัก หรือแม้จะเป็นผู้นำก็ได้ค่ะนะคะ เพราะเนินอาทิตย์หมายถึงเนินของการเป็นผู้นำนะคะ มีความเป็นผู้นำเป็นหัวหน้างาน เป็นผู้จัดการ เป็นผอ.นะคะ หรือการเป็นผู้นำในด้านต่างๆ หรือแม้แต่การเป็นผู้นำชุมชนนะคะ ก็สามารถที่จะทำได้ดี มีความโดดเด่น ยิ่งทำก็จะยิ่งดังนะคะ เพราะฉะนั้นเส้นอาทิตย์สวย มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง มีโชคลาภ มีคนนับหน้าถือตานะคะ แล้วก็มีความโดดเด่นเป็นผู้นำ มีโอกาสที่จะหาเงินได้จากเครดิตของตัวเอง หรือชื่อเสียงของตัวเอง มีโอกาสร่ำรวยนะคะ แล้วการที่มีเส้นค้ำเส้นอาทิตย์บ่งบอกว่ามีดวงคนอุปถัมภ์สนับสนุนส่งเสริม ให้มีชื่อเสียง ให้มี เกียรติยศชื่อเสียงนะคะ มีความก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อยๆ หรือแม้แต่การได้รับ มรดกตกทอดด้วยนะคะ นี่ก็คือจุดเด่นของเส้นอาทิตย์ที่ยาวชัดสวยแล้วก็มีด้วยกันหลายเส้นนะคะ จากนั้น เราจะมาดูบริเวณเนินนี้นะคะ ซึ่งอยู่บน เนินศุกร์ แล้วอยู่บริเวณด้านล่างตรงขอบมือใกล้กับเส้นสร้อยข้อมือ จุดนี้เรียกว่าเนินหลักฐาน บนเนินหลักฐานถ้าสังเกตเห็นว่ามีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่บนเนินหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ดี สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ดีนะคะ หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมแบบไหนก็ได้ นั่นหมายถึงลักษณะของที่ดินค่ะ หลักทรัพย์นะคะ การที่บนเนินหลักฐานเนี่ยมีสี่เหลี่ยม อยู่หลายๆผืน นั่นหมายถึงจะ ได้ครอบครองที่ดินหลายผืน หรือบ้านหรือหลักทรัพย์ หลายผืนหลายที่หลายแหล่งนะคะ ก็เจ้าชะตาก็จะเป็นผู้ที่มีทรัพย์สิน มีบ้าน มีที่ดิน มีทรัพย์สินอันมั่นคงนะคะ ในช่วงชีวิตตั้งแต่ วัยกลางคนเป็นต้นไปนะคะ ต่อไปเราจะมาดูที่บริเวณเนินพฤหัสกันบ้าง เนินพฤหัสในจุดนี้นะคะ มีเส้นตั้งๆขึ้นบนเนินพฤหัส บ่งบอกว่าเจ้าชะตานะคะ เป็นคนที่ มีความทะเยอทะยานใฝ่รู้ใฝ่เรียนมีความเป็นผู้นำแล้วก็มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนมีผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนผลักดันอุปถัมภ์นะคะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยก้าวสู่ความสำเร็จได้ง่าย มีจังหวะชีวิตที่สำคัญที่จะได้รับการโปรโมทส่งเสริมเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพบความสำเร็จค่ะ ต่อไปเราจะมาดูที่เนินจันทร์บ้าง เนินจันทร์คือบริเวณนี้ค่ะ เนินจันทร์จะเป็นเนินแห่ง ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์จินตนาการการเดินทางนะคะเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการสื่อสารเรื่องของศิลปะและก็เรื่องของการ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะทีนี้บนเนินจันทร์จะสังเกตว่า จะมีเส้น นะคะมาจากเนินจันทร์พุ่งขึ้นมาลักษณะแบบนี้แล้วก็มีเส้นจากเนินจันทร์เข้ามาค้ำเส้นวาสนา มีเส้นเดินทางนะคะแล้วก็มี สมผุดแดงเป็นขี้แมงวันสีน้ำตาลอ่อนๆออกแดงนิดๆนะคะอยู่บนเนินจันทร์ลักษณะแบบนี้บ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีจินตนาการสูงมีความฝันไกล รักการเดินทางรักศิลปะนะคะแล้วก็มีสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของจิตวิญญาณคือเป็นคนมีเซนส์พิเศษเชื่อมโยงกับคนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้งนะคะแล้วก็มีโชคจากทางไกลมีโชคจากการเดินทางมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนนะคะที่จะสามารถที่จะช่วยเหลือหรือเกื้อกูลหรือสนับสนุนหรือทำให้ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามีความสุข นะคะจากชาวต่างชาติต่างภาษาจากต่างถิ่นต่างแดนถ้าธุรกิจการงานต้องเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือต้องเดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีโอกาสประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองพบความก้าวหน้าได้ค่ะ ทีนี้นะคะ การใส่แหวนที่นิ้วนางไม่ว่าจะเป็นนิ้วนางข้างขวาหรือข้างซ้ายนะคะ ในทางหัตถศาสตร์เนี่ย การใส่แหวนที่นิ้วนางถือเป็นการเสริมดวงเรื่องของความรักการสมรสและการมีชื่อเสียงค่ะเป็นเครื่องรางที่จะช่วย ขับพลังของลายมือให้โดดเด่นยิ่งขึ้นนะคะดังนั้น ใครที่ชอบใส่แหวนที่นิ้วนางไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวานะคะก็จะช่วยส่งเสริมเสริมดวงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ชีวิตคู่ชีวิตสมรสแล้วก็เรื่องของการมีชื่อเสียงได้ด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พอ หอมปากหอมคอกับการ รวบรวม 10 จุดเด่นในลายมือนี้นะคะ ที่จะบอกเราว่าเจ้าของลายมือเป็นคนที่สู้ชีวิตด้วยตัวเอง เป็นคนที่ฉลาด คิดเป็นระบบเป็นนักวางแผน เป็นคนที่มีความรักที่มั่นคงนะคะ แล้วก็มีเส้นแห่งชื่อเสียง และทรัพย์สมบัติ รออยู่ ยิ่งอายุ 45 ปีขึ้นไป ดวงก็จะยิ่งเปิดกว้างนะคะ ทั้งเกียรติชื่อเสียงแล้วก็ความมั่นคงในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ